ยังไงก็กราบสวัสดีสวีดัสเมื่อสายน้ำปั้นสล็อตกันทุกคนวันนี้ก็อยู่กับจารย์พีตีมือแตกเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะจ้ามาวันนี้มาในเกม มาจองสอ
可以看到你的牌了哦。
ง มาวันนี้มาที่ทุน เก้าร้อยบาทนะ
快点吧，我等的花都谢了。
จ๊ะ มา แหมขึ้นมาให้ bet สิบบาทก็จัดไปเลยดิ bet สิบบาท จะหมุนไปก่อนเลยไป
好歹让我吃一个嘛。
ไม่ต้องเปิดโทรบอลเลย วิ่งไปทั้งอย่างเงี้ยแหละ
东园一点红。
ไปวิ่งวิ่งวิ่ง ไม่ได้เล่นมาสักพักแล้วนะเกมเนี้ยนะเออ จานไม่ได้เล่นมาสักพักละเกมนี้
八筒。
แล้วกลับมารีรันดูซิว่าเกมนี้มันจะวิ่งหรือเปล่า อ้าววิ่งหรือเปล่า มันจะวิ่งหรือเปล่า โอ้โห ไม่วิ่ง
八万。
วาย แหม ยังไง ยังไง เดี๋ยวกดหยุดสวนเลยนะกดหยุดสวนไหมโอ้โห
拜拜。
มาให้อยากแล้วก็จากไป
八筒。
ไหลเปล่า
五条，
ไหลเปล่า ไหลเปล่ามา
二条，
椰汁儿。
วายครับผม
东园一点红，
สวย เอาสวยงามมา ได้อยู่ยังพอมีทีเด็ดอยู่
东园一点红，二条，
ไปมาร้อยหนึ่งละ
八万。
五条，
สวย
东园一点红。
สวยงาม
八筒。
สวย bet สิบนะฮะ bet สิบ แหม ไหล ไหลดิ โอ้แบบเดียวกำไรแบบเดียวกำไรพุ่งแล้ว มาเงินรางวัลไม่กัดสี่ร้อยสามสิบเก้าบาท bet สิบขนาดนี้เดี๋ยวลองดู bet ยี่จะขนาดไหน โบมา เดี๋ยวสิบหมุนแล้วพอเลย
筒。
bet ยี่อะ
新来的是。
ปิดปิดเทอร์โบปิดเทอร์โบ bet ยี่แต่ขอปิดเทอร์โบ
八万。两倍
จะได้ลุ้นนานๆหน่อย
椰汁儿。两倍
ไง อ่ะท่านไหนชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะจ๊ะ มาโหเมื่อวานลงคลิปเมื่อวานไม่มีใครบอกเลยนะว่าดูคลิปจากจังหวัดไหนนะอ่ะไหนใครตั้งใจดูคลิปนี้ก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะว่าดูจากจังหวัดไหนนะ จารย์อยากรู้จัก มา ไม่มีคนคอมเมนต์เลยเหงามีแต่คนดู ไม่คอมเมนต์เลยคอมเมนต์หน่อยก็ได้ว่าดูจากจังหวัดไหนเออ ไม่งั้นเดี๋ยวแชทมันจะเหงา โอ้โห เอายังไง โอ้โหเลย เลยเสย โอ้โห กำไรเริ่มหายไปแล้ว กำไรเริ่มหายไปแล้ว
五条，
แหม
五条，
กลับมาเป็นสิบเหมือนเดิมนะ
东园一点红，
สองเงียหนีเตียง หนีเตียงไปไหน ยี่สิบหมูเปิดเทอร์โบครับผม
三红，
สับไปสับไป
二条，
สับไปอีกวายสวย
二条，
โอ้
娃娃，
น่าจะมีอะไรให้ลุ้นกว่านี้นะ
东园一点红，
หลังเบ้ย
红中，
จุงจุง
娃娃，
จุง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 
东园一点红，
เอ้ยฟรีเจไหมโอ้โห
二条，
เหลือแค่ห้าหมูก็หยุดก่อนเลยครับผม ไป หมุน
红中，
เป็นยี่สิบสามสิบหมุนก็หกร้อยปิดเทอร์โบก่อน
二条，
อยากลุ้นนานๆอยากลุ้นนานๆ โอ้โห
娃娃，
สวยหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ มาอย่างนี้โอ้โห big win เลยนะเงินรางวัล super mega หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบบาท โอ้เชด โอ้ยสวยงาม มาเอาทุนเยอะนะครับผมขอขึ้นเป็นสี่สิบเลยนะ จัดไปเลย
二条，
จัดไปเลย
娃娃，
จัดไปเลย free game เข้า จัดไปเลยโอ้โห สวยงาม
两倍
八万，
มันต้องมาแล้วแหละ
五条，
มันต้องมาแล้วแหละ
六倍
อืม
两倍
ถ้าท่านใดชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องจารย์พีตีมือแตกกันด้วยนะจ๊ะ ส่วนใครยังไม่มีกลุ่มจารย์พีก็อยู่ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะจ๊ะกดเข้ามาได้เลยเข้าฟรีนะ
二条，
白板，
จ๊ะ
五条，
六倍
มา
东园一点红，
ส่วนใครดูจากจังหวัดไหนก็คอมเมนต์บอกจานกันหน่อยนะว่าดูจากจังหวัดไหนอ่ะเอออยากรู้
五条，
อยากรู้จริงๆอืมมาอันหนึ่งก็เอาจานเอาหมดละ
筒，
两倍
มาส่วนใครอยากให้จานรีวิวเกมไหนก็บอกกันได้เลยนะ ไม่เคยขัดจัดให้ตลอดตามสเต็ปจานพีเลย
八万，
三倍
二条，
วาย
五倍
อือเบ้จัดไปจัดไปจัดไปโอ้ยโอ้แค่นี้ก็บวกนิ่มๆแล้วนะกำไรสองเท่า
八万，
两倍
筒，
แต่สี่สิบได้สิบหกบาท
五条，
三倍
哈哈，全中！
สวย
五倍
วายมาอีก
八万，
东园一点红，
สวย
五倍
八万，
เอากำไรของฉันมา
五倍
ก็ยังพอถูๆถ่ายๆได้อยู่
二条，
两倍
筒，
สวยวาย
三倍
เต็มเครื่องดอกนี้มาหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่โอ้ยเต็มกราฟเต็มกราฟเต็มคาเบลแน่นๆครับผมมาหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบบาทอ่ะขออีกสามสิบหมุนสุดท้ายไป
白板，
两倍
เปิดโทรโบไว้หน่อยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
五条，
subscribe แชร์คลิปไปทางเฟซของจานด้วยนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์เพจจานด้วยนะมันจะเป็นกดที่คอมเมนต์น่ะเออมันจะเป็นหน้ารวมนะ
两倍
มีช่องทางว่าจานไป YouTube Facebook อะไรอย่างเงี้ยนะกดเข้ามาได้เลย
八万，
两倍
มาส่วนคลิปหน้าเป็นเกมอะไรก็ติดตามได้ในช่องจารย์พีตีมือแตกนะจ๊ะหรือว่าใครอยากให้จานรีวิวเกมไหนทุนเท่าไหร่ bet เท่าไหร่เกมไหนของ pg ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะเดี๋ยวจานจัดให้นะวันนี้จานก็กำไรเน้นๆแล้วครับนังๆหนุนๆโอ้โหตอนแรก สี่พัน กว่านะตอนนี้เหลือ สามพันเก้าร้อย สามพันสามร้อยเก้าสิบสี่ บาทก็ยังไงก็กำไรก่อนนะเล่นได้ก็
大家小心，我听牌了。
ถอนนะเออเน้นกำไรก่อน นะ มาสำหรับวันนี้จารย์พีคงต้องขอตัวไปก่อนนะนิ่มๆเลยวันนี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีจ้าวัยรุ่นนักปั้นทั้งหลาย
没事，快来打噻。